ไมเขาถึงมองเราคนเดียวตลอดเลย ขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเป็นพลังงานมวลรวม ดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการดูให้ตรงแนะนำว่าให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ในที่นี้ก็จะสถานการณ์ตัวอย่างเช่น สมมุติเราอยู่กับกลุ่มเพื่อน แต่ว่าคนคนนี้เขามองเราคนเดียวตลอดเลยนะคะ มาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะ ก็ให้เรานึกถึงหน้านะคะ คนนี้ไว้นะ เรามาที่ตัวแรกก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันเอียงนะคะ ถ้ามันเอียงอยู่ต้องจับใหม่ โอเค โอ้ได้อักษรดีมากนะคะ เกโบนะจ๊ะ ถัดมาค่ะ วิอันนี้ก็ดี ถัดมานะคะ อุ้ย เฮ้ยตัวเอง คนที่เข้ามาในคลิปนี้เขาแอบชอบเราค่ะ พูดตรงๆเลยนะ เขาอยากสานสัมพันธ์กับเราต่อนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นอักษรที่มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารและการพูดคุย แน่ๆเลยเขาอยากเป็นคนคุยกับเราเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ในสนามพลังงานนี้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับการอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ เมื่อตัวนี้นะคะ มันมารวมกับตัวนี้ก็คือต้องการคุยเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ต่ออย่างจริงจังนะคะ เขาจริงจังกับคุณมากนะแล้วก็ตัวนี้นะคะ มันเป็นอักษรของความรักค่ะ ก็คือคนนี้เขาจริงจังและชัดเจนมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนในคลิปนี้เราไม่ได้รู้สึกจริงจังกับเขาจริงๆ ก็อาจจะปฏิเสธเขาไปก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยอมรับที่จะไปต่อค่ะ วิวบอกเลยว่าคุณเจอคนจริงแบบถอนตัวไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ